บังชู อือหือ อือหืออือหือ คนขยันประจำบ้านพี่น้องสิอยู่ไทยหรืออยู่ฝรั่งเศสก็ เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะคนผู้นี้ พูดยังไงก็ไม่ฟังดอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ พ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบสองปีเจ็ดสิบสามปีน่ะ ก็ยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าจ้า เบิ่ง อันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะแต่ว่า ปลูกช้าไปหน่อยพี่น้องนี่ มันก็เลยเป็นโรคใบตายเนาะจ้ะ ก็คือมันหมดอายุแล้ว ก็ได้กินอยู่พี่น้องนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ บ่ได้บ่ได้หลายคือปีกายนี่เนาะ ผักเราเริ่มวายแล้วจ้า เริ่มวายแล้วนี่ เริ่ม ออกดอกแล้วแต่กสิบ่เด็ดดอกเด้อพี่น้องเด้อสิบอกไว้ก่อน คือมันหนาวแล้ว ถ้าเราเด็ดดอกไปมันก็ตายเหมือนเดิม มันก็สิบ่ได้พันได้หยังดอกพี่น้องถ้ามันได้ก็คือให้มันร่วงอยู่นี่เลยเนาะ นี่ เป็นดอกหมดแล้วเป็นผักอีตูกะ ปล่อยมันพี่น้องป๊าดนี่ ได้บักอื้ออันโอ้ยแตนแตนแตน ได้บักอื้อยาวอยู่หน่วยนึงจ้ะ นี่ได้บักอื้อยาวอยู่ลูกหนึ่งเนาะสอดมือเข้าไม่ได้ มีแต่ มีแต่เผิ่งพี่น้อง นี่มะเขือเทศก็เหลือ ได้กินหน่อยนึงพี่น้องบ่ได้กินหลายดอกนี่ คือหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ก็ตัดแต่งไว้เพราะว่าอีกสองเดือนเราจะได้กลับไปโคกหนองนาแล้วเด้อเด้อพี่น้อง แจ้งแจ้งเราจะได้กลับไปโคกหนองนาแล้วซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วเรียบร้อย ของเราก็เริ่มเตรียมแล้วเนาะ เริ่มเตรียมแล้วพี่น้อง ก็สิไปเที่ยวอีกรอบสองรอบ ก็สิได้เมืองเมืองไทยแล้วจ้าดีใจหลาย พ่อใหญ่ก็ตัดแต่งทันทีเลยหลังจากซื้อตั๋วเครื่องบินแล้ว ตัดแต่งต้น เฟื่องฟ้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นรอบที่สองเลยนี่ที่เพิ่นตัดแต่งนี่พี่น้อง อืม ตรงนี้หลังคาเราตรงนี้เราเอาออกแล้วเนาะ นี่เบิ้งให้เบิ้งพี่น้อง ป๊าดเอาอีกนี่มาอีกแล้วนี่ นี่มีแต่หมักพริก พริกตอนเรามาตอนแรกที่ใครถ้าใครดูน่ะมันจะมีแต่ มีแต่ต้นเนาะจ้ะพี่น้องแต่สิบ่มีใบมีหยังเพราะว่ามันสิตายแล้วเพราะมันแห้งเนาะจ้ะก็เลยข่อยก็เลยมาหดน้ำเอา มามาหดน้ำเอาก็อย่างที่เห็นเลยพี่น้องนี่หลายโพด หลายโพด หมักพริกได้กินตลอดเนาะจ้ะ อุ้ยสบายดี อังก็เอิงมัว นูโอวาเนียแต่เลนเอิงมัวดีโจ ดูเซโชเว้ยเดมัวดูเซโช <laughs> อีกสองเดือน ว่าวพิษว่าเดือนหนึ่งนี่ โอ้เอากระสันอยากกลับเนาะ เธอจะกลับเร็วขนาดเลยกระสันอยากกลับเนาะพี่น้องอุ้ยอีพ่อเอ้ย สิมาเห็นยังมาเล่นคลอแคลอยู่อยู่นี่นี่ ก็อยากเมื่อเนาะจ้า พักกับบไดเด็ดดอกละละพี่น้องปล่อยมันเนาะจ้า ปล่อยมันเพราะว่า มันเริ่มวายแล้วพี่น้อง นี่ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะจ้ะเนาะ อากาศเย็น เริ่มเย็นลงมันก็เริ่มวายเนาะจ้ะ เริ่มมีโรคแล้วนี่สิเป็นใบประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ มันหนาวแฮงใบมันก็ม่านแล้วนี่นะก็เลยอ่ะปล่อย ปล่อยไปเลยนี่ ทั้งผักอีตูทั้งโหระพา ปลูกซ้ำกันเบิดพี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า บ่ได้เอาไว้พันเนาะจ้ะ บ่ได้เอาไว้พันนี่ เออตะไคร้ตัวนี้ก็จะย้ายนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิย้ายอยู่ โอ้ยลมมานี่ ลมกระเดียกกระดอ ลมพิลึกพิลั่มอะไรมานี่นะพี่น้องเอ้ย วันนี้คือวันที่ วันที่สิบเจ็ดเนาะจ้ะ สิบเจ็ดเดือนเก้าสองพัน ยี่สิบสองนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปซอยพ่อใหญ่เฮ็ดเวียกก่อนจ้า บ๊ายบาย